บริษัท JSSR Group จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ ขอส่งพรความสุข อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขด้วยจตุรพิธพรชัย สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสเริ่มต้นปีใหม่ 2568 JSSR Group ขอส่งความสุขและความปรารถนาดี และเชิญชวนทุกท่านเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกัน และขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่สู้ไม่ถอย จนสามารถผ่านวิกฤตและสถานการณ์ที่เลวร้ายในปีที่ผ่านมาได้ ในปี 2568 นี้ โปรเจกต์ที่ JSSR Group ได้เดินหน้าพัฒนาในโครงการ JOEM Center จะเป็นรูปธรรมมากขึ้น โครงการ JOEM Center ถือเป็น Business Model ที่จะช่วยทำให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์และนำไปต่อยอดธุรกิจได้อย่างสะดวกคุ้มค่า ซึ่งปีที่ผ่านมาทางด้าน Logistics Park ครบวงจร ด้านขนส่งและคลังสินค้า ได้สร้างเสร็จและเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนการบริการในด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านี้ได้แก่ ศูนย์วิจัยและออกแบบสินค้า และรูปแบบการทำธุรกิจร้านค้า ศูนย์จัดแสดงสินค้าตัวอย่าง และการเจรจาธุรกิจโดยตรงกับโรงงานที่ได้มาตรฐานจากต้นทาง สิ่งเหล่านี้ได้รวมไว้แล้วที่ JOEM Center แห่งนี้ นอกจากนี้เรายังพร้อมเป็นที่ปรึกษาในการสร้างแบรนด์ ช่วยสนับสนุนด้านการขาย และการตลาดให้คุณอย่างครบวงจร โครงการ JOEM Center เราเน้นการค้าแบบมั่นคงยั่งยืน ไม่ใช่ผลิตตามกระแสเพียงเท่านั้น สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสร่วมเดินทาง และเติบโตพัฒนาและสร้างอาชีพที่ยั่งยืนไปด้วยกัน แล้วพบกันในโครงการ JOEM Center เพราะโอกาสที่ใช่รอคุณอยู่ ขอบคุณครับ